นอนเฉยๆก็ผอมได้ทำแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆคงเคยได้ยินนะคะว่าในขณะที่เรานอนเนี่ยเราจะมีการหลั่งฮอร์โมนบางอย่างนะคะ นั่นก็คือ growth hormone แล้วก็เมลาโทนินค่ะ ซึ่งฮอร์โมนสองตัวนี้นะคะ มันจะหลั่งได้ดีเนี่ยตอนที่เรานอนหลับนะคะ แล้วไอ้เจ้าสองฮอร์โมนเนี้ยมันช่วยอะไรในเรื่องของการผอมของเรานะคะ เพราะว่าเจ้าสองฮอร์โมนเนี้ยมันช่วยในการซ่อมแซมร่างกายนะคะ หรือว่าช่วยให้การซ่อมแซมกล้ามเนื้อเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างดีนะคะ ซึ่งกล้ามเนื้อเนี่ยคือเตาเผาสารอาหารส่วนเกินนะคะ มันคือการที่ถ้าเรามีเตาเผาหรือว่ามีกล้ามเนื้อที่เยอะเนี่ยนะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อของเราได้ถูกรับการซ่อมแซมเป็นอย่างดีเนี่ย มันจะทำให้ระบบเผาผลาญของเราดีค่ะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบเผาผลาญดีเวลาที่เรากินเข้าไป แล้วเผาผลาญออกได้ดี มันจะทำให้การตกค้างของอาหารส่วนเกิน หรือว่าพลังงานส่วนเกินที่มันถูกเก็บสะสมอยู่ในรูปของไขมันเนี่ยน้อยลงไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเตาเผาของเพื่อนๆหรือว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันได้รับการซ่อมแซมเป็นอย่างดี มันจะทำให้เพื่อนๆผอมลงได้นะคะ แค่การนอนเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่ามันยังมีเจ้าฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีผลต่อการ ซ่อมแซมกล้ามเนื้อเนี่ยที่ไม่ดีนะคะ นั่นก็คือเจ้าฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยนอนไม่หลับนะคะ เพราะว่ามีความเครียดจากไอ้เจ้าฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ย พอเรานอนไม่หลับเตาเผาเราก็จะทำงานไม่ดีถูกไหมคะ เราก็จะอ้วนขึ้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าเวลาที่เจ้าคอร์ติซอลมันเยอะขึ้นเนี่ย มันทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยสลายตัวได้ด้วยนะคะ เพราะว่าความเครียดมันทำให้การซ่อมแซมเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราเครียดนะคะ มันก็ทำให้ระบบเผาผลาญของเราไม่ดี ระบบย่อยของเราก็จะไม่ดีนะคะ ระบบการดูดซึม หรือว่าระบบเผาผลาญมันจะไม่ดี มันก็จะทำให้เพื่อนๆอ้วนขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยแค่เพื่อนๆนอนหลับให้ดีนะคะ ซึ่งการนอนหลับให้ดีนะคะ นั่นก็คือช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสองนะคะ ดังนั้นใครที่มีพฤติกรรมที่นอนดึกนะคะ แค่เพื่อนๆเปลี่ยนพฤติกรรมการนอน นอนให้ดีขึ้น นอนให้ทันช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสอง เพื่อนๆจะผอมลงแล้วก็หุ่นดีขึ้นแน่นอนค่ะ นอนเฉยๆก็ผอมได้ ทำแบบนี้ละค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เรามีฮอร์โมนแห่งความเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งไอการเครียดโดยไม่รู้ตัวเนี่ยส่วนมากนะคะ มักจะเป็นกับคนที่รู้สึกไม่ดีกับการกินค่ะ เวลาที่จะกินแล้วรู้สึกเครียดกลัวว่าจะอ้วนนะคะ แค่หายใจก็อ้วนแล้วเพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ซึ่งการที่คุณคิดแบบนี้นะคะ มันจะทำให้คุณเกิดความเครียดโดยที่คุณไม่รู้ตัว หรือว่ามันอาจจะเป็นมอตโต้เป็นคำพูดที่คุณเคยชินไปแล้วว่า โอ๊ย แค่หายใจฉันก็อ้วนแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆคำพูดนี้นะคะ คุณกำลังสะกดจิตตัวเองให้ระบบเผาผลาญไม่ดีค่ะ เพราะว่าเวลาที่คุณคิดว่าแค่เห็นอาหารคุณก็อ้วนแล้วเนี่ย คุณกำลังมองว่าอาหารเนี่ยเป็นศัตรู มองว่าอาหารบาปนะคะ ซึ่งการรู้สึกแบบนี้มันทำให้คุณเกิดความเครียดสะสมโดยที่คุณไม่รู้ตัว แล้วก็เป็นการสะกดจิตให้ตัวเองอ้วนนะคะ เป็นระบบความคิดที่ทำให้คุณอ้วนโดยที่ไม่รู้ตัว ดังนั้นเวลาที่ร่างกายเราเกิดความเครียดแน่นอนนะคะ ระบบเผาผลาญของคุณก็จะไม่ดี เตาเผามันไม่ดี มันก็ทำให้เกิดการตกค้างของสารอาหารนะ เกิดการสะสมในรูปแบบของไขมันก็ทำให้เพื่อนๆอ้วนขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าอยากจะผอมลง เวลาที่คุณอยากกิน กินให้มัน happy ค่ะ เวลาที่คุณ happy นะคะ คุณจะไม่มีความเครียดเนาะ เวลาที่เราไม่มีความเครียดเนี่ยระบบเผาผลาญของคุณจะดี กินแล้วก็ happy ด้วย เผาผลาญก็ดีด้วย เพื่อนๆจะไม่อ้วนค่ะ ดังนั้นเอาวิธีเหล่านี้ไปใช้นะคะ ส่วนใครที่มีระบบความคิดบางอย่างนะคะ ที่เชื่อว่าอ้วนจากกรรมพันธุ์นะคะ อ้วนมันต้องอดเท่านั้น อ้วนจะต้องออกกำลังกายเท่านั้น ยิ่งกินเยอะยิ่งอ้วนนะคะ ระบบความคิดเหล่านี้ทำให้เพื่อนๆอ้วนได้จริงๆค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะปลดล็อกความเชื่อเหล่านี้ออกไป เปลี่ยนระบบพลังงานในร่างกายใหม่ เปลี่ยนสิ่งที่คุณคิดกับร่างกายตัวเอง เปลี่ยนสิ่งที่คุณคิดกับอาหาร แล้วมองให้เขาเนี่ยเป็นประโยชน์กับร่างกาย คุณจะกลายเป็นคนที่ยิ่งกินแล้วก็ยิ่งผอมได้นะคะ ถ้าใครที่อยากจะได้เคล็ดลับแบบนี้ โดยเฉพาะคนที่ไม่อยากออกกำลังกาย คนที่ไม่อยากนับแคล คนที่ไม่อยากอดอาหารนะคะ วิธีการนี้จะเหมาะกับเพื่อนๆมากๆนะคะ ครูมีหนังสือแล้วก็คอร์สออนไลน์นะคะ ที่ชื่อว่ายิ่งกินยิ่งผอมนะคะ ซึ่งในคอร์สนี้นะคะ ครูจะบอกคุณเลยว่าการเปลี่ยนระบบพลังงานภายในร่างกายของคุณ หรือว่าการสั่งการเผาผลาญในร่างกายของคุณเนี่ยให้เผาผลาญได้ดี ไม่ว่าคุณกินอะไรคุณเผาผลาญได้ดีคุณจะไม่อ้วน ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ คอร์สออนไลน์จะอยู่ที่ราคา สี่พันเก้าร้อย บาท เรียนได้ตลอดชีวิตนะคะ บัตรเครดิตได้ผ่อนชำระได้นะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสั่งเป็นหนังสือไปอ่านเองนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ในรูปแบบของ อีบุ๊ก จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าใครที่ไม่อยากออกกำลังกาย ไม่อยากนับแคล ไม่อยากอด แล้วก็อยากผอมลง คอร์สนี้จะเหมาะกับเพื่อนๆค่ะ แล้วไว้เราเจอกันในคอร์สนะคะ